พระเจ้าจะทรงเสด็จลงมาหา ทรงทัพพวกเรา ด้วยพระสิริของพระเจ้าขึ้นตรงมายังเราลุกขึ้นส่องแสงรับใช้พระองค์ พร้อมใจกัน
เป็นพระพรสำหรับการอยู่ร่วมกันในการนมัสการพระเจ้าในช่วงแต่ละครั้งแต่ละครั้งที่มีโอกาสได้มาที่นี่ด้วยนะครับขอบคุณพระเจ้าในค่ำคืนวันนี้ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ได้ฟังคำพยานแล้วก็มีเพลงพิเศษเมื่อกี้ด้วยเนาะเพลงพิเศษเมื่อกี้บอกว่าพากันยงยอ พระเป็นเจ้าตลอดไปใช่ไหม อ่อนกันยงยอพระเป็นเจ้าตาเส ใช่ไหม
ไม่
พากันยกย่อง นมัสการพระเจ้าตลอดไป ขอบคุณพระเจ้านี่คือสิ่งหนึ่งที่คนทั้งหลายต้องการที่อยากจะเข้ามาหาพระเจ้าเพื่อที่จะยกย่องพระนามของพระเจ้าด้วยกัน ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับเพลงพิเศษและก็คำพยานที่พระเจ้าได้ทรงกระทำกิจในชีวิตของเราแท้จริงแล้วพระเจ้าสนใจ ในชีวิตของเรานะ อะไรก็แล้วแต่สิ่งเล็กๆน้อยๆก็ดีนะครับพระเจ้าสนใจบางทีเราอาจจะมองข้ามว่านี่เป็นสิ่งอะไรที่เล็กน้อยสุดพระเจ้าคงจะไม่สนพระทัยแล้วไม่ใช่นะครับพระเจ้าทรงสนพระทัย ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตประจำวันของเราเสมอ นะครับเราขอบพระคุณพระเจ้านะครับก็อยากจะ ให้พี่น้องหวนคิดกลับไปย้อนคิดกลับไปเมื่อก่อนที่ผ่านมานะครับว่า ก่อนที่ท่านทั้งหลายจะมาหาพระเจ้า มารู้จักพระเยซูคริสต์ เรา แสวงหาอะไรเราต้องการอะไรมากที่สุด ก่อนที่เรายังไม่เป็นคริสเตียนนะ ในการดำเนินชีวิตของเรา เราปรารถนาสิ่งใดมากที่สุดหรือว่าเราแสวงหาสิ่งใดมากที่สุด พี่น้องคิดดู มีอะไรครับ ก่อนที่เราจะมารู้จักพระเจ้า
เงิน
อาจารย์พี่ฉางบอกว่า
เรื่องเงิน
เงิน ไม่ใช่มั้งอาจารย์
ความสำเร็จ
มันนี่อะไร
เรื่องเงิน
อาจารย์เข้าใจขอบคุณพระเจ้ายิ่งกว่าเงินอีก ต้องการอะไรครับ
ความสุขอำนาจ
อำนาจอะไรอีก
ชื่อเสียง
ชื่อเสียง
ชื่อเสียงอะไรอีก บางคนก็อยู่ที่คอเลยนะ บางคนก็อยู่ที่นิ้วมือ บางคนก็อยู่ ที่กำไล อะไรนะครับ ทองคำใช่ไหม
แก้วแหวนเงินทอง
ขอบคุณพระเจ้ บางคนก็อย่างที่ได้ยินได้ยันฟังข่าวที่ ตำรวจที่ถูกจับ โอ้มีเงินมีทองเยอะมากเลย เป็นตันนะพี่น้อง เป็นตันเลยนะ เงินทองที่เก็บไว้ซ่อนไว้ คนเหล่านั้นไม่รู้จักพระเจ้าเลย เขาทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยได้มาไม่รู้จะเอาไปไว้ที่ไหนแล้วฝากธนาคารก็เต็มธนาคาร เอาไว้ที่บ้านก็ไม่มีที่เก็บตู้เซฟก็เต็มหมดเอาขุดดินขุดหลุมฝังไว้โอ้โห พี่น้องดูข่าวเป็นไงฮะ กี่หมื่นกี่พันกี่แสนล้านไม่รู้อ่ะ เขาจับได้เพิ่ง ไม่กี่อาทิตย์ใช่ไหม โอ้เราไม่มีที่ไหนบ้างใครเป็นญาติพี่น้องบ้างใครเก็บไปไว้ที่ไหนเอาไปซ่อนไว้อย่างไรบ้างขุดหาค้นหานับทุกวันนี้มากขึ้นมากขึ้น ทั้งเงินทั้งทองทั้งสิ่งของที่มีค่ามากที่สุด เขาคิดว่าโอ้สบายแล้ว ใช่ไหม สบายแล้ว คงไม่แตกต่างกับชายคนนั้นที่เป็นเศรษฐีใช่ไหม บางทีบอกว่าเป็นเศรษฐี เศรษฐีที่ไม่ค่อยฉลาด ใช่ไหมฮะ เป็นเศรษฐีไม่ฉลาดบางทีบอกว่าเศรษฐีโง่นะผมจะบอกคำว่าเศรษฐีที่ไม่ค่อยฉลาด โง่นี่มันแรงไปหน่อยเนาะ ฉลาดน้อยก็ได้ใช่ไหม โอ้โห คิดอยู่ในใจว่าวันนี้ฉันจะทำยังไงที่จะเก็บทรัพย์สมบัติสิ่งของมีค่าเนี่ยเอาไว้ ตลอดชีวิตของฉันจะได้กินได้อยู่อย่างสบายที่สุดสบาย สบายที่สุด วันๆก็ได้แต่คิดเรื่องอะไรฮะ เรื่องเงินเรื่องทองเรื่องสิ่งของมีค่าที่สุดและคิดหนักคือว่าปัญหาของเขามี อย่างนี้ว่า ไม่มีที่เก็บ นี่คือปัญหา ไม่มีที่เก็บเงินเก็บทองเก็บทรัพย์สินสิ่งต่างๆที่มีค่าเนี่ยไม่มีที่เก็บก็มานั่งคิดอยู่ในใจ ทำยังไงก็จะมีที่เก็บสร้างโกดังเก็บก็แล้วสร้างอันนั้นเก็บก็แล้วมีเดี๋ยวนี้มีสมัยเดี๋ยวนี้ตู้เซฟเนาะอ๋อมีเอาใส่ในตู้เซฟก็เก็บโอ้ไม่มีที่เก็บเลย พระเยซูบอกว่า โอ้เศรษฐีเอ๋ย วันนี้เราจะมาเอาชีวิตของเจ้าไปนะ และทรัพย์สิ่งของทั้งหมดนี้จะเป็นของใคร เศรษฐีนี่โอ้เจ็บปวด เขารู้สึกว่าโอ้เสียใจมากเลยทีเดียวเพราะว่าชีวิตของเขาเนี่ยไม่รู้เดี๋ยวนี้เขาจะต้องตายแล้วอ่ะใช่ไหมเขาจะต้องตายแล้ววันนี้พระเจ้าจะเอาชีวิตเขาไปแล้วและพระคัมภีร์บอกว่าพระเยซูบอกแล้วทรัพย์สิ่งของต่างๆเหล่านี้จะเป็นของผู้ใดหรือ โอ้ น่าคิดใช่ไหม ก่อนหน้านี้เป็นอย่างนี้นะเราก็ไม่เป็นคริสเตียน อาจารย์ฉางก็ไม่เป็นคริสเตียน ไม่มีใครที่มาที่นี่แล้วก็เกิดมาแล้วเป็นคริสเตียนเลยใช่ไหมครับทุกคนที่นั่งที่ไม่เป็นคริสเตียนขอบคุณพระเจ้าก่อนหน้านั้น เรามีโอกาสที่จะหาทุกสิ่งทุกอย่างสิ่งที่เราปรารถนาสิ่งที่เราต้องการสิ่งที่เราอยากได้เราก็ทำเราก็จะได้มา ทำอะไรก็ได้ ขอให้ได้เงินทองสิ่งของมีค่าอำนาจ
อำนาจ
มีอยู่ แต่ขอบคุณพระเจ้าหลังจากที่เรามารู้จักพระเจ้าแล้ว อ้าว ชีวิตเปลี่ยนใช่ไหม ชีวิตเปลี่ยน ความคิดเปลี่ยน เราหาอะไร ทุกวันนี้เราหาอะไร เราแสวงหาอะไร
หาพระเจ้า
จริงเปล่า
อะไร
อาเมนไหม
อาเมน
เอเมน
ขอบคุณพระเจ้า คนที่ไม่บอกล่ะแสวงหาอะไรครับยังใจยังอยู่กับเงินกับทองอยู่หรือเปล่า <laughs> ฮะจิตใจยังอยู่กับเงินกับทองโอ้ฉันจะต้องทำงานพรุ่งนี้ฉันจะต้องไปที่นู่นไปทำงานอะไรก็ได้เพื่อจะได้เงินมาโอ้เดี๋ยวจะสิ้นเดือนเราจะมีเงินโอ้โหเดี๋ยวจะฉลองคริสต์มาสเราเงินไม่มีโอ้ยกระวนกระวายแล้วเอาหาเงินที่ไหนดีไม่ใช่นะ พระคัมภีร์บอกว่าอย่ากระวนกระวายถึง พรุ่งนี้
วันพรุ่งนี้
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ไม่รู้ว่า พรุ่งนี้จะอะไรจะเกิดขึ้น